สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวทดสอบน้ำยาเคลือบเงาสีรถ TKN Ceramic Wax นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทดสอบกับรถ สีดำนะครับ รถคันนี้ครับยังไม่ได้ล้างนะครับ เพียงแค่ท่านฉีดพ่นน้ำยานะครับ ให้กระจาย ให้ทั่วพื้นผิวก่อนนะครับ ในรอบแรก หลังจากนั้นนะครับ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เช็ดน้ำยารอบแรกนะครับ ให้ทั่วพื้นผิวนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้ล้างครับ ก็สามารถเช็ดได้นะครับ ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์แห้งนะครับ เช็ดน้ำยาให้ทั่วพื้นผิวก่อนนะครับ ในรอบแรก ครับ เมื่อเช็ดน้ำยาในรอบแรกครับ จนทั่วแล้วครับ ให้กลับพลิกผ้าเดือหาผ้าไมโครไฟเบอร์ผืนใหม่นะครับ มาเช็ดซ้ำนะครับ เมื่อเช็ดไปสักพักนะครับ จะรู้สึกถึงความลื่นนะครับ แล้วถ้าสังเกตก็จะมีความเงาวาวขึ้นมาทันทีนะครับ ทำง่ายๆครับ แค่ฉีดแล้วเช็ด จะสังเกตเงาที่สะท้อนนะครับ จะคมชัดขึ้นมานะครับ พื้นผิวจะมีความลื่นนะครับ ทำง่ายๆครับ ฉีดแล้วเช็ดครับ ดูเงาที่สะท้อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ